And through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes again.
โอเคกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม TOPTV ซี เอช นะครับผม เอาล่ะนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว mod นะครับผม อ่ามันเป็น mod ตัดต้นไม้นะครับผม mod นี้นะครับผม อ่าใช้ได้เอาแบบมีชีวิตรอดนะครับผมตัด ตัดเอ่อครึ่งหนึ่งเอ้ยตัด จะพูดยังไงดีวะ <laughs> นะครับผมตัดครึ่งหนึ่งนะพูดง่ายเลยนะครับผม นะ อ่า มันก็จะ เป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับสมมตินะครับอ่า ขวานเพชรครับ อ่า อ่าครับเห็นไหมครับ เป็นไงครับอ่าดูใหม่ครับถ้าไม่เชื่อผมครับ อ่า ดูใหม่ครับอ่าครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบนี้ก็ได้ครับ ไม่ทำไมผมไม่ ปรับหมวดอันนี้ครับผมเดี๋ยวจะพาไม่เข้าใจครับ ดูนะครับผม อ่า ดูครับ ตัดท่อนเดียวครับ เป็นไงครับผม อะไรนะผมก็คลิปอยู่ใต้ล่างคลิปผมเอ้ย <laughs> ไม่ใช่คลิป ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปชั่นนะครับผมนะก็อ่า ดาวเอ้ยดาวน์โหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็เปิดไฟ mod ด้วยนะครับผม อ่า โอเคกันนะครับผมนี่ครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมมันจะมาขึ้นอันนี้นะครับเนี่ย ให้คุณ เปิดมันไว้นะครับผมเนี่ยเนี่ยเปิดมันไว้ครับอ่า เปิดมันไว้ครับก็มีแค่นี้แหละนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์กด Like และกด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็
And through it all, we've been thrown in the fire, we've been lost in the flame. But we will rise from the ashes again.